รถมาอีกคันหนึ่ง
ระวังข้างหลังนะฮอฮอไปแล้วฮอไปแล้วฮอมาฮอมาเออพี่กรณ์มีคนลงมาหลังคาลงหลังคาหลังคาหลังคา
ตีหนึ่งตีหนึ่งข้างหลังฉันตีหนึ่ง
ก็แตกก็แตกก็แตก
ตี ถอยเลยเข้าวงเลยเข้าวงอันอย่าไปข้างหลังอย่าไปข้างหลังเยอะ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 กว่าข้างหน้ามากโดดไปหลังเดียวกับสกายโบ๊ทเดี๋ยวนี้
Trap deployed.
เร็วเร็ว
ตรงตรงตรงซ้ายมีตรงซ้ายมี
โดนมาโดนมา น้อยน้อยตรงฟ้าคือน้อยแล้วลูกเมื่อกี้เนี้ยคือตีนแบบฮึบ ฮึบเลยลูก
อยู่ตรงนี้ก็พูดนะแม่
Get some rest, soldier.
เออน้อยแล้วลูกเชื่อพี่น้อยแล้ว
<laughs>
หลังเนี้ยแหละ
Chip terminal is almost ready.
พี่สเกลดูแล้วฝั่งนู้นอ่ะฮึบกว่านี้
Airdrop has been delivered.
เดือดมาก
รูปหนับอยู่นะ
ปิดประตูก่อนเลยปิดประตูก่อนเลย
หนุบ หนุบมากจ้าไม่ต้องกลัวเลยจ้า ตีนอลังการเวอร์เอาอีดอกมันเนียนอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
The safe zone is collapsing. Two.
ออยอยู่ในบ้าน
ไหนอะ
โอ้ยอยู่ในบ้าน
โอ้ยพี่อานทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
เจอยังเจอยัง
มันเนียนอยู่ในห้องแล้วคือแบบ
Trap deployed.
เหมือนมันเก็บของกูไปจนหมดแล้วอ่ะ เอ้า
เฮ้ยโปร คนเนี้ยเป็นโปร
แป๊บนึงพี่
จริง คนเนี้ยเป็นโปรเลยหนูพูดเลย report อะไรวะหมู หนูยิงมันไม่โดนสักนัดเดียว
ชุบฟ้าก่อนพี่ฟ้ามันจะตายก่อน
โอ้โหสกายโพส
ไม่ใช่
เอาไปห้าดาวค่ะสกายโบทไปห้าดาวเลย
เก็บของก่อนเลย
<laughs> เพื่อนบอกตาหน้าไม่เล่นแล้วนะ
อืมแต่คนเนี้ยเคยเล่นด้วยเคยเล่นด้วยอยู่คนเนี้ยเก่งจริงนี่ฉันไม่ได้เปิดไมค์เฉพาะทีมไงฉันเปิดไมค์แค่เพื่อน
อ๋อ
แต่เคยเล่นด้วยอยู่ตอนเล่นในแคนน่ะแกอีน้องนกอะไรนั่นน่ะแล้วมันก็คือมาแบกฉันกับอีน้องนกอะไรนั่นน่ะเออ
อ่า
โอ้ยกำลังวางกับดักเลย
Get out of this smoke.
โจเข้าวงเลยเด้อ
ใครใครใช้สโมกอ่ะ เพื่อน
เฮ้ยโบ๊ทโดนยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกือบไป ช่วยโบ๊ทหน่อย
Chip terminal is almost ready.
เป็นนะครับผมรถก็ออกไป แล้วใครปาควันมองไม่เห็นทางเลยเนี่ย
ชื่อฟ้าไง
ศัตรูศัตรูศัตรูไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่หนูค่ะหนูหายตัว
อ๋อ
อืมไม่ได้หายใจเลยอะเอาจริงนะเล่นเล่นแบบ นี้คือแบบ
The safe zone is collapsing.
ก็คือนัวมากอ่ะ
โอ้ยระเบิดอื้อหืออ๋อ
Get some rest, soldier.
What the fuck เออพี่พี่
ไหนกันวะเนี่ย
Down to the last five teams.
พี่เห็นฝีเท้าเลยนะ
มันคานมา
เฮ้ยเดี๋ยวไฟทีมได้ไงวะ
พี่อันระวังพี่อันระวังข้างหลังนะมันจะมาจากข้างหลัง
ยิงเข้าวงกันเลย
โห
เอา
แรง
วงแรงจัด
Get some rest, soldier.
เข้าเลยเข้าเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลยวงแรงมากคานไม่ทัน
พี่เขามีฮิวไงพี่โบ๊ทน่ะเข้าวงโบ๊ทดิ
อุ้ยอุ้ย
Only two teams left, getting close to victory.
ตื่น เต้น
Getting only two team left
เฮ้ยมันคานมันคานมามันคานมา
นอนนอนมานอนยิงมานอนยิง
We have a winner.
หุยสุดยอด
โอ้ my god
อะ สกายโบ๊ทแค
เย้โอ้